BARBELL SHOULDER PRESS ท่านี้นะคะจะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่นะคะ ใครที่อยากมีกล้ามเนื้อหัวไหล่สวยๆใส่เสื้อกล้ามสวยเนี่ยท่านี้ต้องเล่นเลยนะคะ วิธีการฝึกนะคะ เราจะนั่งฝึกกับเก้าอี้นะคะ ที่มีพนักพิงแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับพนักพิงนะคะ ให้เป็นเราแบบนั่งหลังตรงนะคะ เกร็งท้องแพ็กสะบักนะคะ จับบาร์กว้างกว่าหัวไหล่ ลดบาร์ลงมาใต้คางหรืออกด้านบนนะคะ เสร็จแล้วดันขึ้นเหนือศีรษะนะคะ ให้สุดนะคะ แต่ไม่ล็อกข้อศอกนะคะ เสร็จแล้วลดบาร์ลงมาหายใจเข้า ดันขึ้นหายใจออก ทำแบบนี้สัก สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะคะ ไม่เหวี่ยงตัวนะคะ เกร็งท้องล็อกลำตัวไว้นะคะ ข้อศอกนะคะ ให้จิ้มเป็นแนวดิ่งลงพื้นนะคะ ไม่แทงไปด้านหลังนะคะ อันนี้แบบผิดนะคะ ก็คือการล็อกข้อศอกนะคะ ดันบาร์ขึ้นนะคะ ล็อกข้อศอก แล้วก็แขนตึงเกินไปนะคะ ตอนดันบาร์ขึ้นนะคะ หรือการแทงข้อศอกไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็ไม่ถูกต้องนะคะ อย่างที่อุ้มบอกเนอะ เราต้องเอาข้อศอกจิ้มลงพื้นนะคะ จำไว้เลยนะคะ ท่านี้แบบนี้นะคะ ไม่ถูกต้องเนาะ
Tells me that I am doomed. Is there a way to cool you down? Just one mistake and I am out. It's my fault. I'll give you my heart, you can crush it. Moving on. I'll be on my way if you want it. I surrender to you. Yes, I am waving the white flag. I surrender to you. Yes, I am waving the white flag. Waving the white flag.